แค่นั้นน้องเดาอีกสั่งเดาวีสาวทำทาตาหวานนี่นานเดิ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 นพี่กาบอกมาส่งเสียงกาเดียวมีโมเสกนาน้ำขันนำมาพกำแล้วก็มาบ้านไม่เบิ่งไผไปทางนาผู้ คันว่าผู้มาขึ้นนี่กระเด้ามาหาตาข่อยเว้ยเห็นว่าบ่มีผัวกะไรแม่พันทั้งแม่มด เอาผู้ใดมาเป่าตายผู้นั้นหมอนี่สิเป็นไรต่อไปได้ยินว่าปวดขา เอาละฮะนี่โอแค่นั้นน้องลองนี่สาวทำทาตาหวานนี่นานเดิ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 นพี่กาบอกมาส่งเสียงกาเดียวมีโมเสกนาน้ำขันนำมาพกำแล้วก็มาบ้านไม่เบิ่งไผมีหมูไม่บอดแดดไม่เมามีหมูไม่บอดแดดไม่เมาฟังเสียงละกระเดินละเสียงบ่โมเสกโยไผแก้มไม่ดังเสียงนางละละมันไม่ได้ ว่าไงรักวันบอนวันบอนวันบอนบอนละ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 วันบอนสารีบอนละอยู่ทั้งนอนไม่กีนางให้ใส่กระดิ่งนานดอกกระนานวลนะนานวลในเลยไล่ไปหนาเลยไปหนาพาสละเก่ารันเลยไปหนาพาสละเก่ารันเสียงจักรจันห้องในหัวมาส่งเสียงตาสีนานวลละแต่ละส่งให้โก สวด ได้บอกแค่อีกจากรอบแม่แม่มายามใดกะล่ำก่อนเก่าแล้วแม่เอ้ยก่อนไม่จีวันจีทองได้ อนุญาตเด้อพอเด้ออะอันนี้แม่จบหลักสูตรหมอลำก่อนอันน้องเจ้าภาพมาจังไหนก็ยกเลขให้เอาให้ผู้เฒ่าสกจอกนั้นเติ้นอย่างเดียวติ ให้อ่านรายชื่อเจ้าภาพผู้สิจ่ายเงินได้บ่ ได้บ่พอได้อยู่เนาะเออเดี๋ยว ถ้าจะเข้าเด้อ คุณสมบุญได้กล่าวไปแล้วว่ามื้อนี้เป็นบุญอย่างงานหยังตามใจคณะเจ้าภาพมื้อนี้เราบอกว่าล้ำหน่อยๆต้อยหลายๆเด้อหล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคือว่าเขาอกเข้าใจกันดีแล้วว่ามื้อนี้เพิ่นได้กำหนดการสร้างงานตะบุญขึ้นมาเป็นงานอุปสมบทให้แก่